ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับที่ทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพรุ่งนี้ 29 เมษายน 2563 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการโอนเงินชุดใหญ่นะครับจำนวน 1.1 ล้านคนนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับวันนี้ 800,000 คนก็เยอะกว่ากันเยอะกว่าวันนี้ 300,000 คนเลยทีเดียวนะครับก็มาดูกันครับวันนี้นะครับผมก็ได้เปิดโพลสำรวจสถานะของทุกท่านนะครับว่าแต่ละท่านณตอนนี้ที่กำลังติดตามเพจผมเนี่ยท่านไหนอยู่สถานะไหนบ้างนะครับก็มาดูสถานะแรกนะครับอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านตรงนี้เยอะสุดนะครับ 45% นะ ลองลงมานะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม 30% นะครับลองลงมานะครับท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 9% นะครับก็ถือว่าน้อยแล้วก็ท่านได้รับสิทธิ์แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลของท่าน 12% นะครับก็ตรงนี้ก็เยอะกว่าท่านที่ได้รับเงินเยียวยา 3% เยอะกว่า 3% แล้วก็สุดท้ายนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์เพียงแค่ 3% นะครับจำนวนตรงนี้นะครับมีผู้ที่เข้ามาตอบแบบสำรวจนะครับทั้งหมด 86 คนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ร่วมแสดงความคิดเห็นใน YouTube ของผมนะครับก็ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สำรวจนะครับก็มาลงคะแนนได้นะครับว่าท่านไหนอยู่สถานะไหนครับตอนนี้จะได้นำมาวิเคราะห์ถูกนะครับ มาดูต่อไปครับสถานะนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีสิทธิ์สูงมากที่จะได้รับเงินพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานะนี้ครับอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ตรงนี้นะครับก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั่นเองนะครับผมก็รอลุ้นนะครับถ้าท่านไหนที่อยู่ในสถานะนี้นะครับรอลุ้น ตีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับของคืนวันพรุ่งนี้นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเวลาแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีและข้อมูลการรับเงินนะครับที่ท่านแก้ไขตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับเพื่อที่จะรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการกรอกข้อมูลผิดนะครับและทางระบบก็แจ้งให้ท่านเข้ามาแก้ไขนะครับ มีสิทธิ์สูงครับว่าวันพรุ่งนี้ท่านจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับโอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นสถานะตรงนี้ครับคือสถานะท่านไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทตรงนี้นะครับท่านก็สามารถมาขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งได้นะครับตอนนี้ก็ยังระบบก็ยังเปิดให้ท่านมาขอทบทวนสิทธิ์ได้อยู่นะครับผมก็ท่านไหนที่ตรวจสอบสถานะแล้วรู้ตัวว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็เข้ามากดขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับต่อมานะครับสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านได้ทำการขอทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะครับก็จะมีผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับมา ตรวจสอบตามบ้านเรือนของท่านนะครับ ตรงนี้ก็ทุกท่านก็น่าจะได้ พบปะพบเจอหรือว่าให้ข้อมูลกับผู้พิทักษ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดูพรุ่งนี้มีสิทธิ์ที่จะสถานะเปลี่ยนนะครับ ผมก็ รอติดตามครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้รับสิทธิ์กันทุกๆคนนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ วันพรุ่งนี้ 29 เมษายน 2563 ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับเงิน 5,000 บาทกันทุกคนนะครับ ผมขอให้ทุกท่านโชคดี ถ้ามีคำถามอะไรยังไงก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ ผมก็จะคอยมาตอบคำถามให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็หาข้อมูลมาคอยอัปเดต ที่สำคัญทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตาม channel ผมนะเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ